Citizen Reporter สวัสดีค่ะ วันนี้ชมรมสื่อสร้างสรรค์จากสาขาวิชานิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี มีภาพบรรยากาศงานพิธีอัญเชิญตราพระราชลัญจกร ของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ประจำปี 2559 เพื่อสร้างความภาคภูมิใจต่อสถาบันการศึกษาให้กับนักศึกษาใหม่ ติดตามรายงานจากชมรมสื่อสร้างสรรค์ UDRU ค่ะ วันที่ 27 สิงหาคม 2559 มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ได้จัดพิธีอัญเชิญตราพระราชลัญจกรอย่างยิ่งใหญ่ มีจำนวนนักศึกษาผู้เข้าร่วมพิธีมากกว่า 4,000 คน โดยตั้งขบวนบริเวณหอประวัติ หรือวังแดง เรียงเป็นคณะ นำโดยนักศึกษาคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการ คณะวิทยาศาสตร์ คณะเทคโนโลยี และคณะครุศาสตร์ โดยมีนายกองค์การนักศึกษา อัญเชิญตราเข้าสู่ขบวน เพื่อให้นักศึกษาแต่ละคณะถวายบังคม ก่อนจะเคลื่อนขบวนเข้าสู่สนามกีฬาใหม่ เมื่อนักศึกษาเคลื่อนขบวนเข้าสู่สนามกีฬาใหม่แล้ว นายกองค์การนักศึกษานำขบวนอัญเชิญตราพระราชลัญจกรขึ้นสู่บริเวณปรำพิธี ตัวแทนนักศึกษาทั้ง 5 คณะนำธงไปวางบนปรำพิธี หลังจากนั้น นายกองค์การนักศึกษา นายกสโมสรนักศึกษา และนักศึกษาใหม่ ถวายบังคมพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และตราพระราชลัญจกร ประธานในพิธีกล่าวคำถวายราชสดุดี ให้โอวาทแก่นักศึกษาที่เข้าร่วมพิธี ต่อจากนั้นเป็นพิธีการมอบเข็มตรามหาวิทยาลัยรุ่นที่ 93 โดยคณาจารย์มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี หลังจากนั้นเป็นการแสดงพลังของนักศึกษาชั้นปีที่ 1 โดยการร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี เพลงสดุดีมหาราชา เพื่อถวายความเคารพต่อสถาบันราชภัฏทั่วประเทศ หลังจากนั้นนักศึกษาชั้นปีที่ 1 บูมมหาวิทยาลัย UDRU บูม เป็นการรวมพลังและสื่อถึงความรักที่มีต่อสถาบันอันทรงเกียรติแห่งนี้ ปิดท้ายพิธีด้วยการแสดงฟ้อนเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
กิจกรรมในวันนี้เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่สำคัญนะครับสำหรับน้องๆปีหนึ่งเพราะว่า1ปีเราก็จัดเพียงแค่1ครั้ง ปีนี้เป็นปีแรกที่ได้จัดอย่างยิ่งใหญ่อย่างนี้นะฮะก็เห็นความตั้งใจของน้องที่อยากจะเข้าร่วมกิจกรรม นะครับน้องทุกคนก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับเห็นความลำบากนะครับตั้งแต่ตอนเช้านะครับเข้ามาเช้าๆบ่ายๆก็แดดร้อนอย่างมากแล้วก็ พอเย็นมาก็ฝนตกน้องก็ยังไม่ ที่จะออกจากสนามนะครับในช่วงที่ฝนตก ก็เรียกได้ว่าน้องมีความตั้งใจสูงนะครับพวกพี่ที่จัดกิจกรรมก็เห็นแล้วก็รู้สึกปลาบปลื้มใจประทับใจแทนนะครับ
ก็การเตรียมการนะครับก็ใช้เวลากับ ฝ่ายสถานที่ เกือบทั้งคืน ในช่วงเวลา1สัปดาห์ก่อนจะจัดงานนะครับ ก็ทุ่มเทให้กับงานนี้ นะครับ เพราะว่าเป็นปีแรกที่เราได้จัด ในสถานที่เดียว ก็คือรวมทั้งม.สามพร้าวแล้วก็ม.ในมาจัดในที่เดียวนะครับ แต่ว่าภาพบรรยากาศของ วันนี้ครับ ก็มีปรากฏการณ์ธรรมชาตินะครับ เข้ามาแทรกก็คือมีสายฝนมีฝนตกลงมานะครับ ก็เนื่องจาก สภาพอากาศนะครับ ก็ ไม่ได้ทำให้วัตถุประสงค์ของพวกเราเปลี่ยนแปลงไปแต่อย่างใดนะครับ
ก็รู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นหนึ่งในนักศึกษาที่แบบว่าได้ลอดซุ้มตามหาลัยเพื่อรับตาพระราชลัญจกรได้เป็นคนของพระราชารู้สึกภูมิใจที่สุดเลยค่ะ
ก็ถือว่าเป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์ครับ เป็นพิธีทางการที่รู้สึกว่าค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบ แต่ก็มีสภาพอากาศนะครับ ที่ค่อนข้างจะไม่เป็นใจ แต่ผมก็รู้สึกว่าเป็นพิธีที่ ดีมากเลยครับ อย่างน้อยเราก็รู้แล้วว่ารุ่นนี้มีความอดทนสูงมาก แล้วก็ทำให้เราเห็นคุณค่าในการได้รับตาครั้งนี้ครับ
คำว่าราชภัฏได้พระราชทานนามจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชให้เป็นชื่อประจำสถาบัน พร้อมทั้งพระราชทานตราพระราชลัญจกรให้กับมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศค่ะ คุณผู้ชมและเพื่อนๆเองก็สามารถแบ่งปันเรื่องราวใกล้ตัวกับนักข่าวพลเมืองได้ที่ facebook.com/citizenthaipbs หรือตามช่องทางที่ปรากฏอยู่ณขณะนี้ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ